นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับอีกาดำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกอยู่ตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า แต่สายตาของมันก็บังเอิญเห็นอีกาอยู่บนต้นไม้ เจ้าอีกาดำที่เกาะอยู่บนต้นไม้ ปากได้คาบชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่เอาไว้ เจ้าสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ด้วยความที่หิวโหย ก็เกิดอุบายคิดขึ้นมาได้ว่าจะแย่งชิ้นเนื้อชิ้นนี้จากเจ้ากา สุนัขจิ้งจอกเลยทักทายเจ้ากาว่า
สวัสดีเจ้ากา ข้าว่าดวงตาของเจ้าช่างดูสวยงาม ราวกับดวงตาของเหยี่ยวเลยนะ ข้าพูดจริงๆนะเจ้ากา
เมื่อได้ยินคำสรรเสริญเยินยอจากสุนัขจิ้งจอก เจ้ากาจึงค่อยๆบินลงมาเกาะที่กิ่งไม้ใกล้ๆ
โอ้ย เมื่อข้าได้เห็นเจ้าใกล้ๆ ปีกของเจ้าก็เงางามเหลือเกิน
เมื่อได้ยินดังนั้น กาก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก สุนัขจิ้งจอกก็กล่าวสรรเสริญเยินยออีกาอย่างไม่หยุดหย่อนและไม่ลดละความพยายาม สุนัขจิ้งจอกกล่าวคำไปเรื่อยๆจนมาถึงประโยคสุดท้าย
โอ้ย ข้านะ ชักอยากจะฟังเสียงของเจ้าดูเสียเหลือเกิน ว่าเจ้าร้องเพลงไพเราะได้สักเพียงใด เสียงของเจ้าเนี่ยมันต้องไพเราะมากแน่ๆเลย โปรดร้องเสียงเพลงอันไพเราะของเจ้าให้ข้าได้ยินสักครั้งหนึ่งเถิด
อีกาได้ฟังดังนั้น ก็อ้าปากร้องเพลงจนสุดเสียง
กา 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 ข้าจะร้องเพลงให้เจ้าฟังอย่างสุดเสียงเลย เจ้าสุนัขจิ้งจอก
เมื่อกาอ้าปากก็ทำให้ชิ้นเนื้อชิ้นนั้นหล่นลงมายังพื้น สุนัขจิ้งจอกสบโอกาสจึงรีบเข้าไปคาบชิ้นเนื้อชิ้นนั้น แล้วก็รีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว อีกาเฝ้าแต่มองชิ้นเนื้อด้วยความเสียดายและหิวโหย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่ให้ร้ายได้ที่สุดก็คือคำพูด เมื่อได้ยินแล้วควรคิดและไตร่ตรองดูให้ดีก่อนจะกระทำอะไรลงไป